กับผมนะครับช่อง Bank Scrambler นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่สามของการเดินทางครับหลังจาก คืนแรกนอนที่กอเซโลนะครับคืนที่สองเราก็มานอนที่ สวนสน บ่อแก้วนะครับก็วันนี้ครับเราก็จะไปนอนกันที่แม่แจ่มครับแพลนของเราก็คือจะไปที่บาหลูโคนะครับหรือไม่ถ้าเกิดอาอาจจะเปลี่ยนแผนไปนอนที่ดอยม่อนหมากนะครับซึ่งเราก็เล็งไว้แล้วครับแต่ก็ยังไม่รู้ว่าจะนอนที่ไหนครับขึ้นอยู่กับสถานการณ์ครับว่าเราจะไปถึงเร็วหรือช้านะครับ วันนี้ผมก็ขับมาระยะไกลพอสมควรครับแต่ก็สรุปว่าหลงนะครับจริงๆต้องเลี้ยวซ้ายไปทางดอยอินทนนท์ครับแต่ผม เลยไปทางอำเภออมก๋อยนะครับสุดท้ายก็ต้องเลี้ยวกลับมานะครับ ส่วนสาเหตุที่หลงนะครับเนื่องจากขับทิ้งระยะห่างกันนะครับผมก็มั่นใจว่ามี จี พี เอส ให้ดูนะครับแต่เผอิญสัญญาณขาดหายนะครับไปขาดหายช่วงทางแยกพอดีครับก็เลย หลงไปไกลเลยครับ สุดท้ายก็เจอเพื่อนร่วมทางนะครับเจอกันจนได้นะครับ
ไม่เห็น
พี่แบงค์น้ำมันได้อยู่ป่ะพี่ได้อยู่นะ
ได้ ได้อยู่ เติมกันเหรอไม่เติมมั้ง
มาป่าไม่ได้เติมพี่ ก็รอพี่มานั่นแหละผมว่าผมประเมินกันแล้วพี่น่าจะตรงไปแน่เลย
อืม อืม
เพราะว่าเขาเลี้ยวซ้ายกัน
ไม่พี่ก็ให้เขาไปก่อนแล้วฉลับรอบางเอ๊ะไม่มาสักทีก็ไปเรื่อยไม่มาสักทีวะ
อ๋อพี่พี่ก็ไปรอผมด้วย
ชะลอ
อ๋อ
ชะลอเพื่อที่แบบน่าจะแบบไม่มาสักทีน่าจะเลี้ยวไปแล้วอะ
อ๋อ พี่แบงค์หลงครับอันนี้ของจริง
อ่ะ สิบห้าโล
หลังจากที่ผมหลงไปเลยทางแยกไปสิบห้ากิโลนะครับแล้วก็ขับกลับมานะครับตอนนี้เราก็ น่าจะเข้าตัวของ ในเขตของอำเภอแม่แจ่มแล้วนะครับแล้วก็เดินทางกันต่อนะครับ จากสวนสนบ่อแก้วไปดอยม่อนหมากนะครับที่อำเภอแม่แจ่มนะครับก็ระยะทางก็ประมาณเจ็ดสิบกิโลครับ ก็ใช้ระยะเวลาเดินทางก็ประมาณสักสองชั่วโมงได้นะครับเนื่องจากเป็นทางขึ้นเขาลงเขาแล้วก็ทางโค้งหักศอกนะครับโค้งเยอะมากครับ ตอนนี้ก็เลี้ยวเข้ามาในหมู่บ้านแล้วนะครับซึ่งทางไปบาหลูโขก็จะผ่านทะลุในตัวหมู่บ้านนี้ไปนะครับ สำหรับทางที่จะไปบาหลูโคกับดอยม่อนหมากนะครับ ก็เป็นทางเดียวกันนะครับ ก็ใช้เส้นทางเดียวกัน แต่บาหลูโขเนี่ยก็จะเลยดอยม่อนหมากไปประมาณสัก ยี่สิบ กิโลนะครับก็เส้นทางก็ประมาณนี้ครับ ก็คือเป็นดินบ้างเป็นปูนสลับกันไปนะครับ ถือว่าเป็นทางดีนะครับ ดีกว่า ดีกว่ากอเซโลเยอะเลยครับ ก็คือไม่ไม่ขรุขระไม่แฉะนะครับ ก็จะมีทางขึ้นเขาชันบ้างเป็นบางช่วงนะครับ
แคมปิ้ง
ใช่พี่
ม่อนหมากแคมปิ้ง
ใช่ เอาไอ้ห่าแล้วไม่จอดคุยก่อน พบกับผม บาฮาลดีเจ้าเดิมนี่นะฮะ ดอยม่อนหมื่นหมากหมื่นหมอกหมื่นแมบ อันนี้คือ
ม่อนหมื่นหมากแคมปิ้ง
สูงจากเหนือระดับน้ำทะเล
เท่าไหร่
ประมาณสักสองหมื่นสองหมื่นฟุตพี่
อืม
สูงมาก แต่ผมบอกได้เลยว่า กอเซโลนี่คือสุดยอดกว่าเยอะ
โอ้อันนี้ยังเป็นทางปูนนะ
ทางนี้ก็เบบี อันนี้ทางปูน อันนี้คือคอนกรีตยาวๆเลย
โอ้ ใช่ใช่
อืม อืม
อ้าวเสียงรถข้างบน นึกว่ากำลังขึ้นมา
ขึ้นไปข้างบนแล้ว
แปดขึ้นบาหลูโค ขึ้นม่อน หมื่นหมาก
มาแล้วครับ บี เอ็ม ดับเบิลยู อาร์ สิบแปด ที่เรารอกันนะครับ
ขึ้นมาแล้วก็ไปชิวเลยครับ อาร์ สิบแปด
พอไต่ระดับขึ้นมาก็เหมือนกับขี่รถบนทางลอยฟ้าครับ คือยอดเขาครับ ขับไปตามสันเขานะครับ แต่แต่ทางดีมากครับ เป็นทางปูนนะครับ ทางไปดอยม่อนหมื่นหมากนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นที่กางเต็นท์ของเรานะครับสำหรับคืนนี้นะครับ ก็ได้ทำเลที่ว่างพอดีนะครับ ส่วนลานข้างบนนี่รู้สึกว่ามีคนเหมาไปแล้วนะครับ
ลุ้นเยี่ยวเหนียวเลยพี่แบงค์ขึ้นมา ได้ไหมพี่ตรงนี้
ค่อยๆลงนะ คุณเปา
ฮะ
โคตรดีเดินไปถ่ายตรงนู้นได้ด้วย มีกาแฟขายแจ๋ว โอเค พี่จะไปบาลูโค
ได้ก็พักนี้ไป
ยี่สิบเอ็ดกิโลเพื่อน
ไม่เป็นไรกูเอากระเป๋าของกูมา
มึงจะไปจริงๆเหรอ
กูไปไอ้สัตว์มึงเอากระเป๋ากูมาเลย
ยังไงอ่ะ
หาสิบแปดครับขึ้นมาตอนนี้ถึงม่อนหมากละแต่จะไปบาลูโคต่อ เรากางเต็นท์กันตรงนี้นะครับที่พักของเราคืนนี้
เออใส่แล้วกูหายเข้ม
ส่วนบรรยากาศสถานที่กางเต็นท์ของเรานะครับ ช่วงกลางคืนครับ ก็มองเห็นแสงไฟของตัวอำเภอแม่แจ่มนะครับ คืนนี้เราก็พักผ่อนกันที่นี่แหละครับ
จุดที่เรานอนครับ ม่อนหมากแม่แจ่มเมื่อคืน ก็เห็นหมอกอยู่นะครับแต่เป็นหมอกฟุ้งๆนะครับ ฟุ้งก็เราอยู่ในหมอกนะครับมันยังไม่สูงพอนะครับ
นี่ก็เป็นวิวชมทะเลหมอกในจุดที่เรา นอนนะครับ ดอยม่อนหมื่นหมากนะครับ
ก็ สิบเก้าองศาครับ สิบเก้าองศา
เมื่อคืนเราก็นอนที่ดอยม่อนหมากนะครับ ส่วนเช้านี้ครับก็ประมาณสัก หกเจ็ดโมงเช้าครับ เราก็จะขี่ขึ้นไปดูที่บาลูโคครับ ก็ไปชมทะเลหมอกที่บาลูโคนะครับ ก็จะสำรวจเส้นทางไปด้วยครับ ไม่รู้ว่า หมอกจะ ยังอยู่หรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ เดี๋ยวก็ไปดูด้วยกันครับ
พระอาทิตย์กำลังขึ้น
ตอนนี้ก็ขับรถท่ามกลางสายหมอกเลยนะครับ บนเขาครับ อากาศหนาวมากเลยครับ ผมใส่เสื้อสองชั้นเลยครับ
ห้ากิโลเมตร
จ่ายน้ำมัน กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกดปุ่มจ่ายน้ำมัน กรุณานำหัวจ่ายใส่ถัง บีบหัวจ่ายค้างไว้ แล้วกด
มีสัญญาณไหมตรงนี้ ได้เลยครับ ตีนเขาช้างปูเลย
ตอนนี้ก็เจอแล้วครับ อาร์ สิบแปด ครับกำลังลงมาพอดีเลยครับ เราก็กำลังจะขึ้นไปตามหา
ขี่รถเล่นก่อน ขึ้นไปขี่รถเล่นก่อน ขึ้นไปขี่รถเล่นก่อน เป็นไงบ้าง เออทางดีอยู่
ไปสักพักเลย ก็ประมาณนี้แหละ
โอเคครับครับบังดิดโลล่าง นี่ก็มา ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะครับม่อนบาลูโค ครับ
อย่างนี้นะครับที่ขณะที่เรามาถึงนี่ก็ยังมีทะเลหมอกยังเหลือให้เราได้ชมอยู่ครับ ซึ่งเราก็ถือว่าเราก็มาสายพอสมควรนะครับ ประมาณเกือบเก้าโมงนะครับ ก็ยังมีทะเลหมอกให้เรารอให้เราชมอยู่นะครับ
ตอนนี้ก็ยังมีหมอก หมอกอยู่ตอนนี้ก็ แปดโมงเกือบเก้าโมงแล้วครับหมอกก็ยังมีอยู่ มีนิดๆครับ ใกล้หมดแล้ว
หลังจากชมวิวแล้วก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วครับ เราก็กลับลงมาเก็บของที่ดอยม่อนหมากที่เราตั้งแคมป์ไว้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวอากาศมันจะเริ่มร้อนแล้วนะครับ เราต้องรีบเดินทางกลับกทมกันวันนี้เลยนะครับ
ก็กลับกันแล้วครับ
สำหรับใครที่คิดจะมาเที่ยวที่บาหลูโคนะครับ ซึ่งบอกไว้ก่อนนะครับ ข้างบนก็ ที่ผมเห็นนะครับ ไม่มีของขายนะครับ ทุกคนต้องเตรียมขึ้นมานะครับ แต่ ที่ดอยม่อนหมากนั้นก็คือเจ้าของร้านก็อยากกินอะไรครับ ข้าวหรือหมูกระทะเงี้ยเจ้าของร้านเขาจะ มีมีขายครับ แล้วก็จะขาดเหลืออะไรเขาจะลงไปซื้อให้นะครับ นี่ก็เป็นทางลงจากบาลูโคนะครับ ก็ผ่านหมู่บ้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสนุกๆครับ คือได้ขับรถเที่ยวนะครับ สำหรับคนที่ชอบขับรถนะครับ ชมวิวด้วยนะครับ ก็คือช่วงเช้าเนี่ยอากาศดีแล้วก็สวยครับ วิวสวยครับ ตอนนี้ก็ผมก็เปิดคลิปให้ทุกคนเห็นเส้นทางที่จะมานะครับ ก็คือเส้นทางก็ประมาณนี้ครับ ก็ถือว่าเรียบอยู่นะครับ คือรถยนต์รถเก๋งนี่มาได้สบายเลยครับ รถมอเตอร์ไซค์นี่ก็มาได้ครับ ถ้าทางยังไม่เปียกนะครับ อันนี้ทางแห้งครับ ตอนนี้ก็มาถึงลานดอยม่อนหมากนะครับ เต็นท์ของเราครับกำลังเก็บกันเลยครับ โอ้โห อากาศร้อนมากเลยครับ
ร้อน
เก็บของเสร็จแล้วเราก็ลงจากที่พักนะครับ เพื่อที่จะไปหาอะไรกินในตัว อำเภอแม่แจ่มนะครับ ตอนนี้เราก็มาถึงที่ตัวอำเภอแม่แจ่มนะครับเราก็พักทานข้าวแล้วก็เติมน้ำมันกันที่นี่ครับเพื่อที่จะเดินทางกลับกรุงเทพในวันนี้เลยนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านครับที่ติดตามมาจนถึง ตอนนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับตอนนี้เราก็เดินทางเข้ากรุงเทพนะครับโดยผ่านเส้นทางดอยอินทนนท์นะครับผ่านดอยอินทนนท์ก็มีแอบหนาวอยู่ครับประมาณยี่สิบองศานะครับตอนนี้ก็ เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับขอบคุณครับ